เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งครับ เห็ดก่ออีกครับ แดงงามอีหลีดอก สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิม เลาะโคกคือเก่าเนาะครับ เห็ดชุดแรกเป็นเห็ดตะไคร้เขียวครับ นี่เป็นเห็ดตะไคร้ขาวเด้อครับนะ คนละชนิดกันครับนะ เบิ่งให้เบิ่งข้อแตกต่างอยู่ครับนะ นี่สีเขียว นี่สีขาว มาเบิ่งเห็ดก่อที่เฮาปลูกไว้เมื่อวานนี่ครับ บ่ใหญ่เลยครับนะ ยังอยู่คือเก่าอยู่ เอาละครับมื้อนี้ บ่จ่งดอก ตะไคร้เขียวครับ เห็ดเผิ้งหวานครับ สองดอกงามๆเลย กำลังเป็นจุ่มเลย เห็ดก่ออีกครับ ดอกนี่ครับ แดงงามอีหลีดอก เห็ดระโงกครับ สองจุ่มงามๆเลย ออกมาจังไดเนาะ หลงมาจังไดเนาะ ผึ้งไข่ครับ เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้อีกดอกหนึ่งครับ อันนี้ตะไคร้โพนครับเนี่ย มันสิออกนำโพนนะ เป็นโพนได้นะ หรือว่าตะไคร้ขาวเหรอครับ ไคร้นี่ก็กินแซ่บคือกัน นี่แหละครับ คือตะไคร้ขาวที่เพิ่นเก็บกันทั่วไปเนาะครับเนาะ ครับ อีกสองดอก พาพี่น้องมาเบิ่งปลวกสั่นหัวครับเนี่ย เวลาเฮาย่างหาเห็ดกลางคืนนะครับ ที่เฮาได้ยินเสียงดังซาซาซานะครับ บางท่านอาจจะนึกว่าเป็นงูหรือเป็นหยัง ที่จริงมันบ่แม่นนะครับเนี่ย มันเป็นปลวกครับเนี่ย เขาจะสั่นหัวแบบนี้ครับเนี่ย จะดังซาซาซาครับ คล้ายๆเสียงงูเลื้อยแหละครับ แต่ว่าบ่แม่นครับ ย้านพี่น้องเขาตกใจก็เลยเอาถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็เบิ่งดีๆแน่ล่ะ ห่าลางเทื่อก็สิแม่นงูอีหลีเด้ <laughs> เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้น้อยครับ ปกไว้เนาะครับเนาะ ดอก เห็นบ่นะ ปกไว้ ปกไว้ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วล่ะครับ เห็นอยู่นี่ดอกหนึ่ง สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้าง อิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิม พาพี่น้องมาเลาะโคกหาเก็บเห็ดคือเก่าล่ะครับ <laughs> มื้อนี้เฮามาโคกเขาบังเหยคือเก่าล่ะครับ โคกเก่าที่เฮาเคยมาล่ะเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่ 21 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ล่ะครับ ครับ มาเบิ่งความหมานของเฮาเช้านี้ครับ ก็เป็นเห็ดก่อคือเก่าล่ะครับ ช่วงนี้ เห็ดก่อก็ยังออกห่างๆ คือเก่าครับ ออกย่างสี่ห้าฮ่ม พ้อฮ่มละดอกสองดอกไปนะครับ <laughs> สำหรับพี่น้องที่อยากมาหาก็ผมว่ายังบ่ทันได้มาเนาะครับเนาะ บ่เป็นตามาดอก มันยังออกห่างอยู่ ถ้าเฮาบ่ฮู้ฮ่มก็โอกาสได้ก็ยากครับ ไปแล้วครับ มื้อนี้ลุ้นนำกันทางในพุ้นล่ะครับ ว่าเฮาสิหมานบ่หมานเนาะครับเนาะ ไปเลยครับ ผึ้งนกยูงครับ เบิ่งเห็ดก่อดอกนี่ครับ โอ้ย ลี่ดีขนาดเลย ย่างผ่านไปแล้วเด้อครับ ย่างหันหลังกลับมาจึงมาเห็นครับ อิหยังวะเนี่ย ผึ้งนกยูงครับ ดอกหนึ่ง ผึ้งนกยูงอีกครับ ผึ้งชาดครับ ดอกหนึ่ง ผึ้งแดงครับ นี่บ่เอาดอก น้อยโพด เสียครับ ดอกนี้น้อย มาฮอดป่ากอ ป่าใหญ่ของเฮาแล้วครับ ฮ่มใหญ่เฮาล่ะเนี่ย ต้นเอ็นๆ ที่เฮาเคยรีวิวล่ะครับ เบิ่งเฮาสิได้จักดอกครับฮ่มเนี่ย หาเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ ครับ มีอยู่ นี่ ดอกน้อยนี่ก็ต้องเอาครับ <laughs> เพราะว่าค่าเฮาบ่ได้มา มีอีกวะ เห็นนี้อยู่ครับ นี่ดอกหนึ่ง หมดแล้วมั้ง โอ้ อันนี้คือเห็ดไส้เดือนนะครับ หรือว่าเห็ดขี้ไก่เดือนครับ บ้านผมบ่กินครับนะ เดี๋ยวรอหาต่อไปก่อนครับ ค่ามันมีอีกเนาะ โอ้ เห็ดกอดอกนี่ไหมครับ ผึ้งแดงครับ เห็ดนาแลใหญ่ครับ ผึ้งแดงขาโกนครับ เบิ่งดอกนี่ครับ เห็นแต่ไกลเลย แดงเบ้อเร่อเลย สวยงามครับ มีบางท่านว่าอยากเห็นหน้าตากล้องมันเป็นคนจังได๋หน้าตากล้องนี่ซั่นครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เห็นบ่ <laughs> นี่แหละครับ ลูกจ้างอิสระก็ถ่ายทำเองนะครับเนาะ ก็ถ่ายเอง เก็บเองผู้เดียวล่ะครับ ครับ ไป ใส่กระตาเฮา ถ่ายเองเก็บเองเฮ็ดผู้เดียวครับ มาผู้เดียว เรียบร้อยแต่ละมื้อเนี่ย เบิ่งเห็ดก่ออีกโฮมหนึ่งครับ โฮมนี่ก็ถือว่างามอยู่ เบิ่งสามดอกเลย ดอกนี้เน่าครับ เอาบ่ได้ ดอกนี้ก็เน่า เอาบ่ได้ครับ ไม่เป็นเชื้อเนาะ ดอกไม้ นี่ครับ ดอกนึง ผึ้งแดงครับ บ่ได้ดอกครับ เอาไว้ซะ เป็นเชื้อ นี่ ดอกไปคืออยู่ โอ้ กอดอกนี่คือปิ้นท้องสิ ผึ้งแดงอีกครับ ตะไคร้เขียวครับ ตะไคร้เขียวครับ มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาครับ มื้อนี้เฮาก็มาโคกเขาบังเหยเนาะครับเนาะ เบิ่งครับ นี่แหละครับ คือผลงานการหาเห็ดของเฮาสำหรับมื้อนี้ มื้อนี้เฮาก็ยังหมานเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่คือเก่าล่ะครับเนี่ย เห็ดก่อแดงใหญ่ดอกงามๆเนาะครับเนาะ มีแต่ดอกตุ่มๆงามๆล่ะครับมื้อนี้ ดอกบานมีบ่กี่ดอกหรอกครับ ก็ถือว่ามื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ได้เห็ดงามครับ ส่วนเห็ดเผิ้งแดงหรือว่าเห็ดเผิ้งนกยูงนั่นก็ได้มาประปรายครับ ได้บ่หลายดอก ก็ได้มาบ่กี่ดอกเนาะครับเนาะ ส่วนมากก็ยังเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่คือเก่าล่ะครับเนี่ย เอาละครับ สำหรับมื้อนี้ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้ล่ะครับ ส่วนช่วงนี้เห็ด เห็นลูกจ้างอิสระได้จังซี่ก็หายากอยู่เด้อครับ เพราะว่ามันออกแต่นำฮ่มครับ เห็ดก่อเนี่ยมันบ่ได้ออกทั่วไปครับ ถ้าผู้ใดบ่ฮู้ฮ่มเนี่ยโอกาสได้ก็มีหน่อยเนาะครับเนาะ ก็บ่อยากให้พี่น้องมาดอกครับ พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วก็ว่าอยากมา อยากมา มาแล้วก็ย้านบ่ได้นะครับ <laughs> เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วเนาะครับเนาะ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกๆท่านครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี บุญรักษา พระคุ้มครอง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ